มีของฝากกล่องโตนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เมตตาส่งของมาให้แม่ มีกาแฟ มีอาหารพี่โชค มีของเนี่ยค่ะ กุนเชียง มีปลากระป๋องด้วยนะ น่ารักจังเลย เนี่ยค่ะ มีทานอาหารขนมน้องแมว อาหารเปียกนะคะ นี่ มีอะไรเอ่ย ถั่วเหลืองนะคะ ไว้ชง แล้วก็มีอะไรอีก มีน้ำพริก มีน้ำพริกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มีผ้าด้วยค่ะ พี่ก็บอกว่าเผื่อแม่เกียงจะได้ไปตัดอะไร เห็นไหมไว้ตัดชุดใส่อยู่บ้านนะคะ ขอให้พี่สุริพรมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะไว้ไม่รู้อันไหนคน อันไหนแมว ไม่รู้อันไหนเสื้อแม่กางเกงแม่ สีเดียวกันไปหมด โอ้ย เทาๆขึ้นมาสิลูก หนูก็ขึ้นมาสิคะ เอาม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 า มาแม่มา อ๋อ